อำนวยคือพระราชภาวนา วชิราภรณ์อายุ 83 ปี พรรษาก็ไล่ๆกันลงไป วันนี้มีพระราชาคณะมา3 รูป แล้วก็มีหลวงพ่อร้องพ่อบูรพาจารย์ จากบ้านกุดบง จังหวัดปราจีนบุรี เห็นญาติโยมมากมายตั้งใจกันมาใส่บาตรทั้งนักเรียนอันเป็นเยาวชน เยาวชนของชาติก็เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่จะเติบใหญ่ไปภายหน้า และก็เป็นทรัพยากรมนุษย์ ของประเทศชาติต่อไป จะพัฒนาประเทศของเราให้เจริญเทียมกันกับ อารยประเทศ ที่เขามีความพร้อมแล้วนั่นเอง เมื่อการที่เราเอาใจใส่กับกุลบุตรกุลธิดาเพื่อจะเติบใหญ่ไปภายหน้าในสมควรแท้ การจะพัฒนาคนต้องพัฒนาที่การศึกษา
คณาจารย์คณาจารย์
การศึกษาเท่านั้นที่จะทำให้คนนั้นมีความคิดอ่านลับสมองของตัวเองให้เฟื่องฟูอยู่ตลอดเวลา
คณาจารย์
วันนี้เป็นวันเกิด เป็นคล้ายวันทำบุญอายุวัฒนะของพระครู วิทูล ธรรมนิเวศ เจ้าวาดวัดภูริทัตตวนารามเมืองออนตาริโอ ลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา อันเป็นรัฐที่คนไทยอยู่มากที่สุด ประมาณว่าคนไทยอยู่ในอเมริกาประมาณถึง2 ล้านคนทั้งเป็นโรบินฮูดแล้วก็เป็นไปอย่างถูกต้อง มีเยอะ
ท่านผู้กอง
จังเมืองลอสแอนเจลิสถือว่าเป็นจังหวัดที่
ท่านผู้กองฝากทีมงานมาช่วย
78 ของประเทศไทยก็ว่าได้
ผู้กองสายัน very good เลย
มีคนไทยอยู่ที่นั่น
พี่น้องเราบ้าน
ก็ประมาณเป็นล้าน
กุดบากแล้วก็
อยู่ในสหรัฐอเมริกา
พี่น้อง
ท่านพระครูสำรวยทายโน
ละแวกครับเยอะแยะ ลูกหลานเรา
หรือว่าเขาแปลกลับเป็นภาษาทั้งอังกฤษภาษาไทยรวมกันว่า ตายโนแปลว่าผู้ต้านทาน ต้านทานกิเลส ต้านทานอุปสรรคขัดขวาง ต้านทานทุกอย่าง วันนี้ ก็ได้นำเสื่อยางพารา มาประมาณ5 ม้วน ม้วนละ10 เม็ดเพื่อถวาย ในวันอายุวัฒนะของท่านพระครู วิทูลธรรมนิเทศ ซึ่ง เป็น สหธรรมิกหรือว่าเป็นญาติธรรม กันและกันแต่ละตลอดมา เดินทางไปไหนก็มีความซาบซึ้งกับท่าน ท่านเอาใจใส่ท่านดูแล เดินทางไปต่างประเทศไปอะไรไปอาศัยท่านที่วัดภูริทัตตวนาราม หลายครั้ง วัดนั้นเป็นวัดของครูบาอาจารย์คือหลวงปู่สุวัต ซึ่งเป็นพระเถระสืบเนื่องมาจากหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นมีศิษยานุศิษย์ที่เป็นพระสุปฏิปันโนเป็นพระอริยะเจ้าอยู่เยอะทีเดียวเพราะเอาแนวนั้นมาปฏิบัติจึงเข้าถึงธรรมได้ โดยเร็วพลัน ไม่เนิ่นช้า ถ้าเป็นสายอื่นก็มีสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นใช้อิทธิฤทธิ์แล้วก็ใช้วิชาพระเจ้าเปิดโลกนำคนไปดูนรกสวรรค์สร้างมโนมยิทธิ ให้เกิดขึ้นสายหลวงพ่อสดก็คือสติปัฏฐานสี่ สายของหลวงปู่มั่นนั้นใช้พุทโธ แล้วก็สอนจะทำกิจการใดๆก็เชิญตามสะดวกสบายโรงทานก็มีอยู่เยอะ และการตั้งโรงทานนี้ เมื่อปี 2400 เมื่อปี 2534 ที่จังหวัดเลย จัดต้อนรับพระสังฆาธิการในภาคอีสาน 20 จังหวัดที่ไปรวมกันตรวจทานสนามหลวง แล้วก็ตั้งโรงทานเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด
เอาของเข้าไปเนี่ยเตรียมถวายพระ
ใครมีอะไรก็มารวมกันหมดสมเด็จมหามุนีวงศ์เจ้าคณะภาค 8 ฝ่ายธรรมยุต จัดงาน ประชุมพระสังฆาธิการก็ควรที่จะ
เช้าวันนี้
นำโรงทานแบบที่จังหวัดเลยในทำนี้ไป
ท่านผู้ชมครับก็เป็น การเดินบาทของ
ผลที่สุด ก็เลยมีโรงทานเกิดขึ้นมาเมื่อก่อนนั้นอยู่ในเฉพาะ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์จากทั่วทุกสารทิศครับ เพื่อ
ของในฝ่ายพระสุปฏิปันโนคือพระกรรมฐานเท่านั้น
มาร่วมในงานฉลอง อายุวัฒนมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราครับ